นะคะอยู่ที่การย้อมสีธรรมชาติ ซึ่งเขาเรียกว่าคลั่งซึ่งจะได้สีแดงนะคะสำหรับท่านที่เคยสวมใส่ผ้าไหมลายโฮล <laughs> ออกเสียงไม่ได้เพราะไม่ใช่เป็นคนพูดเขมรแรง ไหนพูดโฮสิ
Whole.
เออไหนพูดคำว่าโฮสิ
Whole.
อ่ะพูดคำว่าโฮสิ
Whole.
เออหนูออกมาได้เลย หนูเด็กเทพ <laughs> ไหนออกเสียงตัว L สิ L
L.
ไม่ใช่ต้อง L
L
ไม่ใช่ต้อง L สิ
L.
มันต้อง L นะมีใคร <laughs> ต้องออกเสียง L ไหนพูดเขมรเก่งไหม
ไม่
ใครพูดเขมรเก่งอาจจะเป็น L <laughs> อันนี้คือคลั่งนะคะ จะได้สีแดง ไหนขอดูหน่อยสินี่ค่ะ คลั่งจะได้สีแดงแล้วต่อไปยังไง อันนี้คือกำลังตำอะไรอยู่คะ
คำคลั่งค่ะ
ตำคลั่งนะคะ คลั่งคืออันเมื่อกี้ใช่ไหมอ๋อนอกจากจะไปอะไรนะไปเทาะเปลือกมาแล้วใช่ไหมคะ แล้วต้อง
คลั่งไม่มีเปลือก
คลั่งไม่มีเปลือกอ๋อนั่นมัน
เก็บเอามาอย่างนี้เลย
คลั่งเป็นสัตว์นะไม่ใช่พืชนะ
อ๋ออันนี้คลั่งคืออันนี้ใช่ไหมนี่
ค่ะ
มันเป็นสัตว์
มันเป็นสัตว์
คลั่งเป็นสัตว์
ตัวเล็กๆของรัง
ไม่ใช่เปลือกไม้ใช่ไหม
ไม่ใช่แต่มันอาศัยเกาะอยู่ตามกิ่ง
มันมี
หมอแล้วนี่คือมันตายแล้วบ่
ตายแล้ว
อันนี้ตายแล้ว
แล้วก็เอาไปทำอะไรคะก่อนจะมาทำอันนี้แช่น้ำก่อนไหม
นี่ตัวมันขาวๆนี่
ไม่
แช่น้ำนานไหมคะ
ตัวครั่งนี่ตัวครั่งขาวๆที่มันตาย
แช่น้ำแล้วก็เอามาตำ
แช่น้ำนานไหมคะ
น้ำร้อนไม่นานแป๊บเดียว
ก็ล้างให้มันแต่ว่าล้างให้มันสะอาดเอา
ล้างให้สะอาด
อ่าฮะ
ฝุ่นออก
ล้างเอาขี้ฝุ่น
ก็มาตำ
มาตำให้ละเอียดเลยไหมคะ
ก็พอประมาณ
เอาเท่านี้เนาะ
ใช่
อ๋อนี่คือ
ใส่น้ำร้อนก็ละลาย
อะไรเรียกให้สำเนียงให้ถูกสิเรียกว่าอะไร
เลี้ย
ภาษาพื้นบ้านใช่ไหม
ภาษาพื้นบ้านเลย
เลี้ย
เลี้ย
โอ้พูดตามไม่ได้เลยวะ
เลี้ย
เลี้ย
พูดเลี้ยแปลว่าซ่อน
เลี้ยแปลว่าซ่อนไง
เลี้ยแปลว่าซ่อน
เวลา
ภาษา
ข้าง
กลางภาษากลางคือ
ครั้ง
คลั่ง
เวลาเขาขึ้นบ้านใหม่เขาก็เอาอันนี้แหละไปใส่ตรงหน้าประตูแบบ
อืม
คลั่งภาษาเขมรคือเลี้ยก็คือรู้จักเก็บออมรู้จักซ่อนทรัพย์สินอะไรสมบัติเงินทองอะไรอย่างนี้นะ
เวลาเขาขึ้นบ้านใหม่
มัน เป็น
นี่แหละไปใส่
เขาเรียกอะไรนะเป็นสัตว์มงคล
อ๋อได้ภูมิปัญญาความรู้ด้วยนะคะเนี่ย
รู้จัก ออมรู้จักซ่อนรู้จักเก็บอะไรอย่างนี้นะ
คนละครั้ง
อ่ะเดี๋ยวลองดูสิ
เอาลองดู
คอยวิ่
ลองดูสิลองดู
งเก็บเด้อมันกระชอก
อ๋อเดี๋ยวมันจะทะเละบ่
นั่นนะไป
มันทะเละแล้วนี่
ตรงกลางเอาตรงกลางมัน
ไปหาเก็บได้ที่ไหนจ๊ะเนี่ย
เดี๋ยวนี้แถวบ้านเราไม่มีหรอกมีทางเหนือเยอะ
ต้นไม้ใหญ่
ต้นไม้ใหญ่นะ
เลี้ยง
ต้นกามปูต้น
ตามต้นไม้
ต้นอยู่ตามต้นก้ามปูใช่เคยเห็นแถวต้นก้ามปูใช่ไหม
ใช่
ชอบอยู่ตามต้นก้ามปู
แล้วก็ต้นอะไรต้นกำเปิง
นี่ต้นอะไรต้น คนเก็บครับเอาใบส้มมาด้วย
อันนี้ต่อไปคืออะไรคะ
ใครเป็นคนเก็บใบส้มเมื่อวานครับ
ใครเก็บไว้ตรงไหน
ต่อไปนี่คืออะไรที่เห็นอยู่
ใครเป็นคนเก็บใบส้มเมื่อวานเนาะครับ
นี่คืออะไรคะนี่คืออะไร ที่เจมใบไม้นี่ใบอะไร
เอาใบอะไรกัน
ใบอะไรคะยังไม่มีใครรู้ ต่อ
ใบ
ใบไม้ที่ให้รสเปรี้ยว
แล้วก็ใส่มะขามด้วยแล้วก็ใส่
อ๋อ
อะไร
ฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามารออาจารย์
มีมันมีมะขามมันมี
อาจารย์ตามหาใบส้มเหรอคะ
ใบส้ม
ใบส้มเขาเอาไปเก็บเมื่อวาน
อ๋อแล้วใครตามหาไม่เจอที่
อันนี้เราก็ใส่
และนี่ที่อยู่นี่คือใบอะไรคะ
อันนี้ใบส้มเหมือนกันแต่ว่า
ใบส้ม
ใบส้ม
ไอ้ตัวนั้นคือเหมือด
ใบส้มนี่คือต้นส้มหรือต้นอะไร ที่ให้รสเปรี้ยว
ใบที่มีรสเปรี้ยวครับส้มธรรมชาติที่มี
ส้มที่แปลว่าเปรี้ยวภาษา
จ้า
รสเปรี้ยว
อีสานเนาะใบที่มีรสเปรี้ยวทำให้มีรสเปรี้ยว
แล้วก็มี
อันนี้ก็ยังมีความเปรี้ยวอยู่เราก็ใส่ได้
ความเปรี้ยวอยู่
อาจารย์ อันนี้คือเอาแช่มาแล้วเหรอคะ
เพราะว่าเราจะไม่ทิ้ง อันนี้เราต้ม
ก่อนอันนี้คือต้มเลย
ต้มไว้แล้ว
ที่เราต้มไปก่อคราม เราก็ใช้ได้ไม่ทิ้ง
แล้วก็ใช้ได้ก็ใส่
ตัวนี้คือการจากต้มมาก่อคามตัวนู้นใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อแล้วเอามาใช้ได้อีก
อันนี้เรามันเหลือเราก็เพราะว่ามันมีรสเปรี้ยว
มันเหลือ
อ๋อ
อยู่ครับ
เรามาไม่ทันการก่อครามนะคะ โอเค ง่ายๆค่ะกว่าจะเป็นผ้าไหม
ใส่มดแดงด้วย เอามดแดงใส่ด้วย
ทำไมพี่เขาไม่เอาอันนี้ไปกระตุกตากเราของใครหน่อย
มดแดงด้วยบ่
เอาไปกระตุกตากฝั่งนู้นนะครับ
ของใครเรา ไว้ตรงนั้นล่ะ
เป็นไหมน่ะอันนี้น่ะ
ไม่ได้นี่ไหมของใครเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกบ้องตัวไอ้เกียร์ตรงห้อยบัตร
เอาไว้ตรงนั้นเดี๋ยวเจ้าของเขามาเอา
นี่ค่ะ
อันนี้ครับตักอันนี้ต่อเลยครับ
อันนี้คือนี้ใช่ไหม
ตักต่อเลยครับ
อันนี้คืออันนี้หลังจากได้น้ำแล้ว
บ้องช่วยย กอันนั้นมานี่ได้ไหมครับเอามากรองนี้ต่อครับ
อันนี้คือน้ำที่กรองเสร็จแล้วเนาะคือน้ำคลั่งค่ะน้ำคลั่ง
เอาคนที่ยกไหวนะครับถ้าไม่ไหวบอกเพื่อนนะครับ
อ่ะ ไปต่อ
โอเคเอามาครับ คนที่จับผ้าครับมา ตักใส่เลยนะครับแต่อย่าร้อง ผมขอบ้องผมขอน้ำเปล่า หนึ่งถังขาวครับ เอาหนึ่งถังเหลืองนี่ก็ได้บ้องถังเหลืองก็ได้เต็มเลยครับ
นี่น้ำคลั่งใช่ไหมคะ
น้ำคลั่งครับเราจะได้สีจากคลั่งเนี่ยเยอะมากเลยนะครับเพราะว่าคลั่งเนี่ยจะได้น้ำดีมากจากต้นสนวนต้นสังเก
อืม สนวน อ๋อ
ต้นฉำฉา ครับผม
ให้สีแดงธรรมชาติ
ครับสีแดงเนี่ยจะสวยมากครับ ก่อนที่เราจะมาคั้น
ก็เลยผ้าไหมสุรินทร์ก็ออกแดงเยอะเลย
ใช่ครับแล้วสีที่เราทำจากครั่งเนี่ยครับมันจะทนแดดทนฝน
อือฮึ
ทนการซักล้างทนต่ออากาศทนต่อกรดด้วยนะครับ
อืม
ครับ เห็นผ้าโฮลบางคนเนี่ยแต่อยู่ได้เป็นร้อยร้อยปีก็ยังไม่ซีดจางนะครับ
เพราะได้จากย้อมธรรมชาตินี่เองเพราะฉะนั้นอยากให้ซื้อเนาะก็ซื้อผ้าไหมย้อมธรรมชาติดีกว่าถ้าเป็นไปได้นะ
ครับใช่ครับ ครับ
ไม่ได้บังคับค่ะ โอ้ไม่ค่ะ
บังคับให้ซื้อไม่ได้เหรอครับ
บังคับไม่ใช่ไม่ใช่แล้วแต่ความชอบแล้วแต่ปัจจัยค่ะปัจจัยค่ะปัจจัย
<laughs>
แล้วแต่เงินตราค่ะ อันนี้ที่อยู่ในนี้คืออะไรคะ นี่ที่อยู่ในนี้คือ
อันนั้นน้ำเขครับจะย้อมตัวที่เขาอบครามครับ
เคนี่คือออกเหลืองเนาะ
ครามครับครามรีบโอบนะครับรีบโอบนะครับอย่าทำเล่นนะครับ เร็วๆครับเวลาจะหมดแล้วครับ เอามาครับเร็วๆจะย้อมแล้ว เอาหลบครับหลบนิดนึงครับ
อันนี้เคค่ะเค
ผสมเจือจางครับก็ไม่
นี่จะได้สีเหลืองใช่ไหมคะ
ครับผม อาจารย์ ขอน้ำเคอีกหนึ่งกะละมังสีชมพูนะครับ
เคค่ะขอน้ำเคมา
ตักให้ด้วยครับตักให้ด้วย ไม่ต้องแช่ครับอันนี้ไม่ต้องแช่ครับ
อ๋อนี่ที่แกะออกมาเมื่อวานเป็นลายละเป็นลายละไส้กรอกละไส้กรอกอีสานเอาไปละออกมาละแกะออกมาละ
ครับผม อันนี้เราย้อมครามมาแล้วแล้วทีนี้เรามาโอบครามไว้นะครับทีนี้ตัวที่แกะออกจะลงเหลืองก็จะเป็นสีเหลืองอันนี้ก็จะเป็นเขียวครับ
ย้ำคามาแล้ว งั้นแสดงว่าไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะโดนเหลืองกระทบด้วยใช่ไหมมันก็จะเปลี่ยนสีตามใช่ไหมเพราะเราเปิดมันใช่ไหม
อันนี้เรา เปิดออก
เราเปิดมันแสดงว่าตรงนี้เราต้องการสีนี้แต่ตัวนี้ก็จะเพี้ยนตามเหมือนกันใช่ไหม
เรามัดก่อนย้อมครามใช่ครับ
เข้าใจละเข้าใจละโอ้โห ก็จะเป็นผ้าไหมนะคะ
เทหรือยังครับ เอาเขมาเทหนึ่งกะละมัง
เอาเขตัวนี้คือเขสีออกเหลือง
ไหนใครไปเอาส้มมาหรือยังครับส้ม ไหนครับส้มเอามานี่ครับ ส้มเอามาฝั่งตรงต้นไม้นะครับ เดี๋ยวถ้าใครยังไม่ได้ดูครับตีวงกว้างๆเอ้ยยังไม่ได้ทำอะไรตีวงกว้างๆครับเดี๋ยวจะ ครับเทแทงเลยครับ
เทแพงเลยเอาแทงเลยเขค่ะเข
ไหนครับส้มครับ ตีวงกว้างๆก่อนนะครับส้ม
อันนี้คือคลั่งค่ะคลั่งจะได้สีแดงนะคะท่านใดที่สวมใส่ผ้าไหมลาย <laughs> อาจารย์บอกว่าให้ซื้อย้อมสีธรรมชาตินะคะอยู่ได้100 ปีเลยนะคะ
อันนี้จะมาปรัง ภาษา อันนั้นไม่รู้อะไรพอแล้วครับ บางนะมืออันนี้มือ
อันนี้ใบที่ออกเปรี้ยวนะคะ
อันนี้เหมือนเอคือมีงา อันนี้มือ พอครับ พอแล้วครับ
แล้วอาจารย์จะไปทำอะไรต่อคะ
ทีนี้เราก็ต้มไปกับนี่เลยครับ
อ๋อต้มกับเข
ครับผม
ใบเปรี้ยวนะคะ
ครับ
เห็นไหมนี่คือธรรมชาตินะคะ
ต้มลงกับเคบ่นะ
ต้มกับเขค่ะน้ำเข
เอ๊ะ ดับไฟแล้วเหรอ
เคกรองแล้วเนาะ
เขกองแล้วค่ะ กว่าจะเป็นไม่ง่ายไม่ง่ายนะคะไม่ง่าย
ไฟแช็กมีไหมครับไฟแช็ก
ท่านใดมีไฟแช็กใครมีไฟในตัว
เผื่อคนไม่มีไฟ ไปไปมอด
นี่ค่ะพี่ที่เคยย้อมครามเนาะอันนี้เป็นไหมบ้านนะคะดูก่อนนะไหมบ้านพี่ขยายค่าเวลาก่อนมา
เยอะโตฮาว
นี่ไหมบ้านนะคะไหมบ้านที่ย้อมครามแค่เป็นการอบรมนะคะปกติเราต้องย้อมประมาณสัก 7-8 ครั้งนี่ครั้งเดียวก็สวยแล้วนะคะเนี่ย เห็นไหมกว่าจะได้ครามแล้วไปทอไปแบบกว่าจะถึงเวลาสำเร็จนี่ไม่ได้ง่ายนะคะ อันนี้ต้องรออีกนะคะรอ
งั้นครับ
อันนี้กิกเลงให้
ตัวนี้เราจะลอง
เดี๋ยวไปดูขั้นตอน
ถ้าไม่สะอาดก็จะรู้ว่าย้อมติดหรือไม่ติด เรากรองอีกครั้งดีกว่า มีหม้อไหม
กรองอีกครั้งหนึ่งให้มันสะอาดใช่ไหม
ครับ มีหม้อว่างอันหนึ่งไหมครับ
มีหม้อไหมมีหม้อไหม
งั้นเอาอันนี้ก่อนดีกว่าอันนี้เอายกต้ม
มาออกกำลังกายกันนิดนึง จะตึงตึงตึงจะตึงตึงเป็นจังหวะไหม นี่ค่ะ
นี่แหละมั้ง เดี๋ยวไปดูก่อน
เห็นไหมคะกว่าจะได้สีธรรมชาติไม่ใช้ง่ายๆนะ ไม่ธรรมดานะคะเด้อเพราะฉะนั้นซื้อไปหนึ่งผืนต้องภูมิใจแล้วนะคะ ภูมิปัญญาจริงๆนะคะว่าสามารถให้สีธรรมชาติได้ นี่เป็นบรรยากาศนะคะของผู้ที่ทอผ้าไหมจังหวัดสุรินทร์มารวมตัวการอบรมโดยสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสุรินทร์เพื่อที่จะให้นะคะเป็นการพัฒนาองค์ความรู้ เพื่อจะได้ผ้าไหมสวยๆให้ท่านได้สวมใส่ผ้าไหมสุรินทร์นะคะโดยวิทยากรนะคะที่เป็นปราชญ์ที่เก่งมากๆเลยอาจารย์บันเทิงว่องไวนะคะผู้ที่เชี่ยวชาญเรื่องการย้อม ผ้าไหมสีธรรมชาติค่ะ บรรยากาศจริงๆนะคะระหว่างการอบรมตลอด2วันโดยสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสุรินทร์นะคะ งบประมาณดีๆตรงนี้นะคะทุกท่านยินดีเสียสละเวลามีค่าเพื่อจะมาเรียนรู้แล้วก็ให้กลับไปทำที่บ้านแล้วก็ได้ผ้าไหมสวยๆมาสวมใส่กันนะคะย้อมสีธรรมชาติ อันนี้ค่ะผ้าไหมลายโฮ
นี่ลายโฮโฮพันทัด
อันนี้โฮมันเตือด อันนี้สีธรรมชาติไหม
สีธรรมชาติเคมี
เคมี นี่ อันนี้ธรรมชาติหรือเคมี
จ้า
ฮะ
เคมีได้ดิ
เคมี
ยี่มีการเคมีแดงยีใส่อยู่เคมีค่ะนี่3ผืนนี่เคมีหมดนะคะเดี๋ยวต่อไปจะเป็นธรรมชาติแล้วนะ
ไม่
นี่ก็ธรรมชาติ
ถ้าที่บ้านก็ทำโฮลก็จะทำสีนี้เลย
ค่ะอันนี้คือธรรมชาติเนาะสีคลั่งเดี๋ยวไม่เป็นไรเรามาดูกันค่ะ
กดวิได้เนาะ
เราโยเวถ้าใจเว
เดี๋ยวเราต่อไปค่ะต่อไปเราไปต่อกันนะคะไปต่อกันอีก
ซูนโมมุยจ้ะ
เมื่อกี้ผงส้มเห็นไหมครับผง
មានអាត្មង ទេ ត្មងជា
อันนี้ใส่อะไรบ้างครับ เอามีส้มโมงเก่าเอาส้มโมงเก่ากำส้มโมงเก่าใส่ด้วยมะขามเปียกด้วยนะครับ
តែវា មិនសូវខប់ យ៉ាងពុល
กำนะ ใช้กำเลยครับกำใหญ่ๆเลยครับใบส้มโมง อันนี้นะครับ คือเราจะสังเกตที่น้ำของเราว่า เวลาเราต้มแกงเนี่ย น้ำขนาดนี้ทำยังไงจะได้รสส้มพอดี เราก็ใส่ส้มประมาณนั้นนะครับ ง่ายๆ ไม่ต้องตวงไม่ต้องชั่งก็ได้
ใบส้มคือใบที่ให้รสเปรี้ยว
แต่เราจะรู้ว่าส้มประมาณไหนที่แบบมันจะได้ จูเราซดน้ำได้พอดี ครับใช่
มันจูพอดี
มันจูพอดีจูนะครับ
มันเปรี้ยวพอดี
เราไม่ต้องเติมมะนาว
จูตามความชอบ
เราไม่ต้องเติมมะนาวอีก
ไม่มีอย่างใดใส่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้
บางคนไม่ชอบเปรี้ยวนะจูตามความชอบ
แต่ถ้าย้อมข้างเนี่ยเหมื
จูแปลว่าเปรี้ยวนะคะ
อดสำคัญที่สุดนะครับ ข้างเหมือดกับ สมงแล้วก็มะขามเปียก
แล้วแต่ว่าจูพอสมควร
ไม่มีใส่เหมือดเอก็ได้เหมือดเอเยอะนะเหมือดเอก็มี
มันเปรี้ยวนั่นแหละให้มันเปรี้ยว คือต้มจนให้มันเปรี้ยวมันใบเปรี้ยวออกเยอะ
เดี๋ยวเราจะเริ่มทำเดี๋ยวเราก็เริ่ม
เปรี้ยวอ่ะ
ๆเราต้องการใบเปรี้ยว
ถ้าไม่มีก็มะขามเปียกอย่างเดียวก็ได้
เรามันหา
เราก็เน้นเปรี้ยวถึงแม้เราไม่ชอบกินเปรี้ยวเราขอมันเปรี้ยว
อันนี้ใส่อีกครับใส่อีกใส่เหมือดอีกครับ อันนี้ใส่เหมือดอีกกำหนึ่งครับ
จูแปลว่าเปรี้ยวนะคะซึ่งการต้มใบที่ออกมาเปรี้ยวเนี่ยคือให้มันออกเปรี้ยวมากที่สุดนะคะ
สองห่อเลยนะครับสองห่อเพราะว่าอันนี้จะมีสองหม้อข้างจะมีสองหม้อครับอีกห่อหนึ่งนะครับครับอีกห่อหนึ่งนะครับ
นี่ค่ะที่กำลังห่ออยู่คือ เป็นต้นไม้ใบไม้ที่รสออกเปรี้ยวค่ะ
ใส่ฝั่งนู้นเลยครับ
ลองผิดลองถูกตอนนี้อาจารย์บันเทิงไม่ลองผิดแล้วค่ะมาลองถูกให้แล้วค่ะเพียงแค่ทำตามเท่านั้นเองนะคะ
ฝาปิดก็ได้นะครับฝาปิด
เพียงแค่ทำตามอาจารย์นะคะอาจารย์ได้ทดสอบมาหมดแล้วนะคะตอนนี้ทุกท่านก็สามารถไปทำตามได้เลยนะคะ ทำให้สีข้างในเปลี่ยนเป็นสีอะไรคะ
ตัวนี้เป็นตัวช่วยจับสีครับตัวกรด
ตัวกรดตัวใบเปรี้ยวนี้ทำให้จับสีของสีอะไรข้างในคะ
ส้ม สีดีครับ สีครั่งให้แดงดี
สีคลั่งจับสีให้เด่นมากขึ้นเพราะฉะนั้นจึงเป็นกุศโลบายของกรรมวิธีทางธรรมชาตินะคะซึ่งใช้ใบเปรี้ยวที่แปลว่าส้มนะคะ
ครับ ทำให้เดือดจัดๆ 20นาทีก็เอา
ทำให้เดือดจัดๆนะคะจะทำให้สีของคลั่งนี้อยู่นานนะคะเอาไปย้อมธรรมชาติได้สวยมากขึ้น
ไฟมันเร่งสุดแล้ว
นะคะเพราะฉะนั้นวิธีการที่เราทำไมเราต้องใส่ใบส้มเพื่อจะทำให้การจับสีของสีคลั่งอยู่นานสีสดอยู่นานไอ้ยะได้ความรู้แล้วหนึ่ง
มันต้องอยู่ที่ใดที่
ใส่
มันจะติดมันจะสดเพราะนั้นคือต้องมีภูมิปัญญาชาวบ้านคือใช้ใบที่เป็นรสเปรี้ยว ภาษาลาวเขาว่าส้ม ส้มแปลว่าเปรี้ยว เนาะ ก็ต้มพอสมควรนะคะนี่คือเบื้องหลังนะคะของการที่จะเป็นผ้าไหมหนึ่งผืนย้อมสีธรรมชาติไม่ง่ายเลยนะคะแล้วท่านก็จะได้กลับไปพัฒนาทุกอำเภอนะคะสำหรับในการทอผ้าไหมให้ท่านได้ใช้ สวยๆที่สุรินทร์นะคะนี่คือย้อมสีธรรมชาติสีคลั่งเข ประหูด นี่ค่ะทั้งหมดนี้ เป็นสีธรรมชาตินะคะ เขค่ะข้างในเป็นน้ำเขข้างในเป็นน้ำเขแล้วก็ใบส้มใบที่มีรสชาติส้ม ตัวนี้ก็ทำนี่ก็คือเข เขนี่ก็คือใช้ใบส้มเหมือนกัน คลั่งก็เหมือนกันนะคะก็ใช้ใบส้มเพื่อจะทำให้สีติดทนนานสวยนะคะจึงเป็นกรรมวิธีของการย้อมสีธรรมชาติโดยอาจารย์
อันนี้เรา จะคั้นคลั่ง ย้อนมาดูกัน
บันเทิงว่องไวนะคะ นี่เรามาดูคลั่งค่ะ
มาเทใส่นี่
คลั่งที่กำลังตำอยู่ใช่ไหม
ให้เขาตัก
เนี่ยคลั่งที่ตำอยู่ นี่คลั่งใช่ไหมอาจารย์
อันนี้คลั่งครับ
นี่คลั่งนะคะ
เดี๋ยวผมล้าง โอ้ไม่ต้องล้าง มันไม่มีหม้อกรองเนาะเดี๋ยวเทนี้ค่อยกรองเอาไอ้น้องมาช่วยเท
ไม่มีหม้อกรองใช่ไหม เดี๋ยวเราระวังตกนะคะถอยแล้วระวังตกนะคะดูขอบด้วยนะคะ
บ้างเดี๋ยวให้น้อง
ระวังตกเหวนะ <laughs> เหวนี่สูงมากเลย
เทน้ำหมด โอ้แต่ที่น้ำนึงนี่ หนูไปโน่น เออยกเกยตรงนี้เด้อไม่ต้องยกนะไม่ต้องเกยตรงนี้ ยกถอยนี่ก่อน โอเค
นี่คลั่งนะคะคลั่ง
ไม้คนนึงครับไม้ที่เป็นคลั่ง
น้ำคลั่งน้ำคลั่งไม้คนหน่อยค่ะไม้คน
โอเคเลยเทเร็วเลยทีนี้ ได้ครับได้ ละลาย เทได้ไหมหมด
นี่แป๊บเดียว 11 โมงแล้วเนาะ
ล้นครับล้น
คนไปทางเดียว ต้องใช้แรงผู้ชาย
เรามีภาชนะพอจะกรองได้ไหมครับกะละมังเทรวมกันได้ไหมครับกะละมังอันนั้นนะครับเทรวมกันได้ไหม ถังนี้ก็ได้
ถ้าเป็นไปได้ทุกภาชนะเป็นสแตนเลสดีที่สุดเนาะ
จะกว้างพอไหมครับ
ถูกไหมเนาะอันนี้เป็นแค่สาธิตเนาะไม่เหมาะสำหรับพลาสติกเนาะ ถ้าเป็นไปได้ไปซื้
จับ ต้องจับ
อสแตนเลสดีกว่ามันจะพลาสติกมันจะได้ไม่ละลายเนาะ
เอาตักลองเลยครับราวาตอบ
ใช้สแตนเลสจะไม่ละลาย
เอาเถอะไปนู่นนิดนึงครับเถอะไปนู่นนิดนึง
อันนี้เป็นการสาธิตนะคะอุปกรณ์อาจจะไม่ถูกต้อง 100% ต้องเป็นสแตนเลสแบบนี้นะคะทำให้สี
นะครับมาฝั่งนี้คนนึงมาตักช่วยกันครับ
ดี อันนี้คือคลั่งนะคะคลั่ง คลั่ง ไม่ใช่คลั่งไคล้ <laughs> อารมณ์ขันไงต้องอารมณ์ขัน
ระวังครามเปื้อนข้างนะครับเดี๋ยวจะเป็นม่วง เราจะลงสีครับ
เราต้องมีอารมณ์ขันเวลาเราบรรยาย ไม่ใช่คลั่งไคล้นะคะ
ไม่ต้องร่อนนะครับ ไม่ต้องร่อนครับให้ลงเองไม่งั้นตะกอนลงด้วย
ไม่ได้บินค่ะไม่ต้องร่อนค่ะ <laughs> ยายเราจัดอาจารย์
ยกครับยกอย่าให้มันติดครับใช่ยกให้สุดครับ
ไม่ได้บินไม่ต้องร่อน
ไม่ได้บินค่ะ
ใช่ครับยกให้สุดครับ
ไม่ได้บินอย่าร่อนค่ะ
ต้องดึงครับดึงดึงดึง
ให้มันหล่นเอง
ตามนี้นะครับ
ให้มันหล่นเองนะคะให้มันหล่นเอง
นี่บอกบานจะเลยบานเยอะเยอะอนุตตรอง โทษนะครับแป๊บนึงแป๊บนึง
เนาะกะละมัง
อาจารย์พูดภาษาเขมรนะคะก็
พลาสติก กะละมังพลาสติกก็เทน้ำร้อนเนาะมันก็เลย
ค่ะนี่แหละค่ะคือมันไม่มีภาชนะที่เราใช้เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยว
ถุงมือก็ไม่ใส่
นี่ธรรมดาที่ไหนถุงมือก็ไม่ใส่
ใครว่างตักน้ำประหูดให้หน่อยครับ
คือทุกอย่าง
มือแกอันนี้มากเลย
ประหูดเห็นไหม
แกผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแล้ว แกผ่านการสนามจริงมาแล้ว
น้ำเต้าหู้นะครับ
ดังนั้นอุปกรณ์ทั้งหมดนี้นะคะอาจจะไม่ใช่อุปกรณ์ที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นทุกท่านใช้คือหนึ่งใช้ อะไรนะสแตนเลสนะคะ
เหลืออลูมิเนียม
ห้ามใช้
พอแล้วครับ
อลูมิเนียมห้ามใช้ถังพลาสติกไม่ถูกต้องนะคะเพราะว่าผ่านความร้อนเนาะ
ละลายได้
มันจะเป็นขันก็ต้องเป็นขันที่เนาะ
ค่ะ
ที่ไม่ใช่แบบนี้นี่คือเราแค่สาธิตนะคะ แค่สาธิตในการ อุปกรณ์อาจจะไม่ 100% ว่าอยู่ที่โรงแรมค่ะอาจจะนำมาไม่ 100% นะคะ
อันนี้อลูมิเนียมใช้ได้
เนี่ยต้องใช้อลูมิเนียมได้นะคะเป็นกะละมังอลูมิเนียมแบบนี้แนะนำนะคะ
กันมันไอ้นี่เผื่อมันละลายถังเนาะละลายใน
เรารู้ไปพร้อมกันเลยใช่ไหมเบื้องหลังอะปกติเราเคยเห็นย้อมธรรมชาติไหม
โอเคไม่ได้ผสมปูนอันนี้จะเอาเจือจางจะย้อมคราม
ไม่เคยเห็นเลย
ครามไปป้ายอะไรไหมครับมีแต่ดินครับ
ดินนูนก็ทำตกนูน
<laughs> ทำตก
สนมนะ
ท
ครามตกบอก
ก็ทำตก
อันนี้สีตก สีไม่ตกแต่ตกดินเฉยๆ
ำตกดิน
ตั้งเลยครับ
ใส่ปุ๊บ
เทเลยครับเทเลยครับ
เปิดหรือยัง
ขันไว้ในนี่ขันไว้ให้แน่นี่
เปิด
ขัน คือไก่หวยแฮนด์บอกแล้วเห็นเหมียง
อันนั้นน้ำอะไร
เบาๆลูกเบาๆเบาๆ
โอ้จะรีบไปไหนมาเบา
อันนี้น้ำอะไร
ชุบ
มะฮูดบอก
อันนี้น้ำอะไรคะ
น้ำมะหูดครับ
น้ำประหูด ประหูดได้สีอะไร
ไอ้สีเหลืองครับเหลืองอ่อนเหลืองอ่อนในหลวง
สีเหลือง สีเหลืองอ่อนในหลวง เคนี่ก็เหลืองแต่เข้ม
เหลืองแต่เหลืองเข้ม
เคในเหลืองเข้มประหูดเหลืองอ่อน ถ้าอยากได้สีในหลวงต้องเป็นสี
เราเอียงได้นะครับอันนั้นเอียงได้
นี่ค่ะ
เอียงได้ครับเอียงอะไรเอียงได้ครับอย่าตักเอากากนะครับตักเอาแต่น้ำ
ประหูด อันนี้คลั่งค่ะคลั่งได้สีแดง
พอแล้วพี่ไม่ต้องคนแล้วเดี๋ยวค่อยเท ดับแล้ว บอกไม่ต้องไปโกเรอไม่ต้องโกร
โกรแปลว่าอะไรโก
โกรแปลว่าคน
อันนี้ภาษาอินเตอร์ภาษาต่างชาตินะคะโกระ
โกร โกร ไม่โกรไม่โกร
เนี่ย คนสุรินทร์เขมรไหนสะกดคำว่าตัว L ภาษาอังกฤษให้ฟังหน่อย
L
L แหละตัว L L
ผมไม่รู้ L
อาจารย์ใช้ภูมิปัญญาความรู้นี้ศึกษาส่วนตัวมากี่ปีคะเนี่ย
เราสะสมมาเรื่อยๆครับจากภูมิปัญญาที่มีความรู้อย่างพวกแม่ๆยายๆป้าๆพี่ๆ
หมายถึงตัวท่านเองค่ะ ตัวท่านเองอ่ะตั้งแต่เด็กเลยไหม
ตั้งแต่เด็กครับ
อื
ก็คือเราเรียนรู้มาจากคนในครอบครัวก่อนแล้วก็เริ่มเสาะหา
ม อืม อืมอืม
คนที่มีความรู้ดั้งเดิมอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ สะสมมาทำแล้วก็ทดลอง ศึกษาแล้วทดลองเพื่อเรียนรู้ครับลองผิดลองถูกมาด้วย
ลองผิดลองถูกมานานแล้วว่างั้นเถอะจึงได้มาสอนเพิ่มเนาะนี่ค่ะ
ครับ
อาจารย์เป็นวิทยากรสำหรับวันนี้ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ทุ่มเทมากๆเลย
ต้องเร่งไฟให้เดือด
อาจารย์บันเทิงว่องไวนะคะ ปราชญ์นะคะเกี่ยวกับทางด้านการย้อมสีธรรมชาติผ้าไหมสุรินทร์ต้องอาจารย์ว่องไวบันเทิงว่องไวเท่านั้นเลยตอนนี้นะ ใครไม่รู้จักถือว่าเชย รู้จักหรือยังคะ ตอนนี้ต้องรู้จักแล้วนะ ถ้าพูดถึงนะ ต้องรู้จักแล้วนะคะ อ้างอิงได้เลยว่าผู้สอน ให้เป็นวิชาคืออาจารย์บันเทิงว่องไวค่ะ ปราชญ์เลยนะ